เนี่ยเขาน่ะว่าแต่ว่าลักษณะเทวดาจริงไอ้พญานาคจริงๆเนี่ย เราเคยเห็นแต่ว่าลักษณะไอ้พญานาคเทพ แต่ที่นี่ตัวจริงๆมันจริงๆนี่มันก็มีคือกันนะ แต่ว่าเราเนี่ยกลัวมันนะ มันเคยมี แต่นี่เอาเราจะว่าหน้าตาแบบไหนใช่ไหม
ครับ
พญานาคนี่ถ้ามันอยู่ในบ้านของมันเนี่ย ถ้ามันอยู่ในแดนทิพย์เนี่ย มันก็จะเป็นคน แต่ถ้าเขาจะมาปรากฏให้เราเห็นจริงๆเนี่ย มันอาจจะเป็นงู
ครับ
งูไอ้ที่มันเดินไปเดินมาตามถนนเนี่ยนั่นแหละบริวารพญานาคนะ แต่มันเป็นพญานาคคนละสายพันธุ์ บางทีมันก็มีไอ้สายพันธุ์แบบ สายพันธุ์ไอ้เขาเรียกว่าไอ้แบบสีตระกูลนะ
อ๋อครับ
สายพันธุ์งูเห่าก็มีงูจงอางก็มีงูเหลือมก็มี แต่มันคนละสายพันธุ์พญานาคตัวนี้ ทั้งนี้เคยไปเจอแต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันเป็นพญานาคเราคิดว่ามันเป็นงู มันมีเรื่องเล่าเด้ มันมีเรื่องเล่า วันนั้นทั้งนี้นี่แหละ <coughs> ไอ้นี่ก็เกี่ยวกับเรื่องโชคคือกันนะ
ครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ครับผม
มันมีวันนั้นเราก็ขี่รถจากวัดนี่แหละไปนู่นไปนางรอง ที่มันมีงูอยู่ตัวหนึ่งน่ะเขาเรียกว่ามันเป็นจักมันเป็นงูเห่าน้ำนะ
อ๋อ
แต่ว่าตัวมันก็ใหญ่คือกันตัวมันขนาดนี้แหละ
ครับ
ทีนี้ตัวมันขนาดนี้เนี่ยมันก็เดินมันก็เลื่อยจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ไอ้ท่งทะลอกอ่ะนะ เนี่ยไอ้อ่างใหญ่ๆที่อยู่ข้างๆนางรองอ่ะ เขาเรียกว่าน้องทะลอกอ่ะ ทีนี้ ไอ้ยายอ้วนเนี่ยเป็นคนขับรถเนาะ ขับอ่อนเลยทีนี้ไอ้งูเห่าน้ำเนี่ยมันก็เลื่อยมาจิ๊ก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 ทีนี้ตัวมันร้อนน่ะพอมันร้อนปั๊บมันก็เลื่อยบ้างหยุดบ้างอ่ะเพราะว่ามันเป็นไอ้ถนนแบบ ถนนลาดยางอ่ะ <coughs> ที่มันก็หยุดมันหยุดมันมองดูเรานะ ที่หลวงพ่อเห็นว่าเฮ้ยเฮ้ยงูงู งูมันกำลังเลื่อยข้ามถนน หยุดหยุดหยุดอย่าไปทับมันนะ สงสารมัน มันก็มองหาเรานะพอมองสักปั๊บเราก็ต้องหยุดปั๊บมันก็เดินมันก็เลื่อยไป พอมันเลื่อยจิ๊ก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 ไปปั๊บ จะพักหนึ่งมันก็ลงน้ำตุ้มไปเลย ทีนี้พอแต่วันนั้นน่ะพอหลวงพ่อไปถึงนางรองไปนั่ง พญานาคมันก็เลยมาตัวนี้มันมา แต่ว่ามันแปลงตัวเป็นคนมานะแปลงตัวเป็นคนมานะ
ครับ
มันก็พูดว่า ท่านพระอาจารย์เนี่ย ผมเนี่ยมาขอบใจนะที่พระอาจารย์นั้นไม่เหยียบผมตายคาถนน แบบว่าผมเนี่ย แบบว่าขอบใจ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขามองผมแบบสัตว์เดรัจฉานเขาก็เลยเหยียบผมตายผมขอ ผมมากราบคารวะ
ครับ
ผมอยากจะให้โชคลาภลูกศิษย์ ผมก็เลยในฐานะที่ลูกศิษย์นั้นเนี่ยเบรกรถและก็เมตตาผม
ครับ
ทีนี้พอพูดอยู่แค่นี้ขึ้นมาปั๊บ
กำลังมองหากระเป๋าที่
ทีนี้พอพูดอยู่แค่นี้ขึ้นมาปั๊บพอตอนหลวงพ่อไปชั้นในก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยตอนกลับมาอีกละ กลับมานี่มันอยู่ๆมันก็มีไอ้สตางค์อ่ะเขาเรียกว่าตังใบ20อ่ะ มันตกมาจากบนฟ้าน่ะ มันลอยอยู่ๆมันลอยมาเนี่ย
ครับ
มันลอยจิ๊ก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 มาน่ะมันลอยมามันมาวางเอาไว้อยู่ตรงนี้ ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่าแล้วก็เลยบอกเฮ้ยเฮ้ยหยุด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  ตังตกอยู่กลางถนน มึงไปยิบเลย เพราะว่าที่มันก็จอดรถไปเอ๊ะมันเป็นกระดาษมั้งหลวงพ่อ มันจะกระดาษกันไหนมันตั้งใบ20พอแต่ยิบจับมาปั๊บจับเอาใบ20มาก็มาวางเอาไว้ ทีนี้ จากนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่า พอหวยออก20หวยออก20ที่นี่พญานาคเขามา
ครับ
พญานาคเขามา เขาก็เลยพูดว่า พระอาจารย์ ผมอยากจะถามลูกศิษย์ว่าพระลูกศิษย์นั้นเนี่ยมีโชคมีลาภไหมมันจะไปมีกันไหนกับมึงทำไมไม่บอกหวยไอ้พญานาคไอ้กระจอก
ให้บอกตรงๆเหรอหลวงพ่อ
ก็ ผมนี่พูดมากไม่ได้กลัวมารมันจะมาเข้าแทรกพอมารเข้าแทรกปั๊บ หวยผมมันจะไม่ถูก
ครับ
ผมก็เลยบอกเพียงแค่ปริศนา
อ๋อ
ทีหลังเนี่ยมึงขยันขยอหน่อยสิมึงไม่ใช่มาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไอ้ห่าเดี๋ยวกระทืบแม่มซะเลย มันก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกอย่างงั้นเดี๋ยวกับผมจะแก้ตัวใหม่ผมเนี่ย เมื่อผมคิดว่าจะให้โชคผมก็จะต้องให้ ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่า มันก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเนี่ยไปวังพวกผมได้ไหมไปวังเจ้านาย
อ๋อครับ
อ้าวเจ้านายวังเจ้านาย มึงอยู่กันไหนเรา ก็ถ้ำพญานาคอยู่แถวแถวเชียงรายไงถ้ำพญานาคอ่ะ ถ้ำพญานาคถ้ำน้ำนะ ไอ้ที่ว่ามันอยู่แถวเชียงรายแม่สายอ่ะ
อ๋ออยู่ทางซ้ายมือที่จะถึงแม่สาย
มันมี นั่นแหละเขาว่าอย่างนั้นแหละ ให้ไปที่นั่นนะ ให้ไปเอาโชคอยู่ที่นั่นเพราะว่าเจ้านายผมอยู่ที่นั่น ทีนี้ก็เลยบอกว่าถ้าไปที่นั่นปั๊บเนี่ย มันจะมีผมจะตัดกรรมตัดเวรให้ผมจะ แบบว่า ผมจะไม่ให้เจ้ากรรมนายเวรน่ะแฝงได้ ผมจะตัดกรรมตัดเวรให้นะอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็เลยจะทำยังไงล่ะมันจะมีคนขอทานมา ทีนี้ให้บอกลูกศิษย์ทุกคนหน่อยนะให้เงินคนขอทานด้วยคนละ100 บาท ถ้าใครให้คนนั้นจะได้โชคเพราะว่าผมจะตัดกรรมตัดเวรในคนนั้นเนี่ย
ครับ
ทีนี้เราก็นั่งรถตู้ไปแหละไป เลยไปเชียงรายก็ไปทีนี้ก็เข้าไปในถ้ำพญานาคเขานะ ที่มันก็ไปดูปลา พอมันไปดูปลาใกล้ถ้ำพญานาคขึ้นมาปั๊บ เราก็ไปเห็น ทีนี้อยู่เราก็ไปเห็นคนไอ้เขาเรียกว่าคนขอทาน
ขอทาน
แล้วก็บอกไอ้พวกลูกศิษย์ไปว่าเฮ้ยถ้ามีคนขอทานเนี่ยมึงให้เข้าไปด้วยนะเพราะพญานาคมันคะยั้นคะยอมายังไงมึงก็ให้มันไปด้วยนะ อย่างน้อยๆเนี่ยเราจะได้พิสูจน์ว่าไอ้นี้เนี่ยมันแน่หรือเปล่าวะ ไอ้พวกนี้ก็จกให้คนละร้อยละร้อยละร้อย มาเสร็จปั๊บมันก็กลับไปบ้านมัน ไอ้ที่เนี่ยไอ้คนเขาทานมันก็ลงไป ทีนี้พญานาคเขาก็เลยพูดว่า ท่านอาจารย์เนี่ย ผมอยากจะถามผมอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายครับ ว่าไอ้ที่ค่าน้ำมันรถ ค่ากินอยู่นี่นะมันหมดประมาณเท่าไหร่ ผมอยากจะ ดูตัวเลขแล้วผมจะจ่ายเงินให้คืน มึงทีนี้ก็เลยบอกไอ้อ้วนมึงหมดเท่าไหร่เนี่ย ถ้าบวกลบคูณหารค่าเช่าโรงแรมนอนด้วยรีสอร์ทนอนนานี่ มันก็หมดหลายหมื่นแหละประมาณ 5-6 หมื่นแหละ มันก็เขาเขียนใบมาให้เราก็จะเอาใบนี้ไปยื่นให้เขาเขาต้องการอยากกำกับดูตัวเลขของเรา
ครับ อ๋อ
พอแต่บอกว่าราคาขนาดนี้เขาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเนี่ย เขา จะไปล็อกเลขเอาไว้ว่าให้เลขมันออกตัวนี้
ครับ
พอจากนั้นเป็นต้นมามันก็เลยไปซื้อหวย พอไปซื้อหวยขึ้นมาปั๊บมันก็ได้อยู่หรอกแต่ว่าได้ไม่มากได้คนละ 4-5 แสนได้คนละ 7 แสน
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวพวกหนูออกไปนี่คือเห็นคนขอทานให้แล้วจะมีโอกาสได้บ้างไหม
มันก็ได้คนละนิดละหน่อย พอได้คนละนิดละหน่อยขึ้นมาปั๊บมันก็เลยได้ไม่เยอะหรอก
เดี๋ยวเราออกไปนี่นะ
ไม่เยอะเนี่ย
ก็ตามที่หลวงปู่ว่าเนี่ยเลยบ้านผมไปหน่อยเดียวนะ
ไม่สาย
ครับ
ทีนี้ก็ไล่เล่าให้ฟังทีนี้ไปไปมา จากนั้นแหละพวกลูกศิษย์ทุกคนเนี่ย เขาจะไม่แสดงตัวออกเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตัวต่ออะไรต่างๆเขาจะนิ่ง เพราะว่า มันมีเหตุผลบางอย่าง ทีนี้พญานาคก็เลยถามว่า แค่นี้น่ะพอไหม
โอ้
ก็บอกว่าก็ใช้ได้อยู่อย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทำมีอะไรต่างๆแล้วเขาจะส่งข่าว แต่ว่าที่เขาต้องการให้รู้อย่างนี้เนี่ย เพราะว่า วันนั้นเนี่ย มันมีพญานาคเนี่ยอยู่ฝั่งหนึ่งเนี่ยมันคอย
อ๋อ
มันบอกว่าเวลามึงเนี่ยเมื่อดีนะมึงไปเจออาจารย์แดงถ้ามึงเจอคนอื่นมึงตายมึงไม่ได้มากินเลี้ยงงานกูหรอก
โอ้รอรอเออรอ
ผมก็เลยมาบอกมากับมาเสียใจว่า ผมเนี่ยเกือบจะตายข้างถนนไอ้เพื่อนมันก็เลยเยาะเย้ยว่า
อ๋อ
เวลามึงข้ามถนนน่ะมึงดูดีๆหน่อยนะ งานเลี้ยงของกูไม่ใช่ว่าจะมาจัดงานศพมึงอีกนะเนี่ย ฉะนั้นเราก็เลยมานั่งพิจารณาดูว่าพญานาคเนี่ยมันอาจจะเป็นงู แต่เวลาเขาสื่อภาษากันขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวในลักษณะอย่างนี้อันนี้คือลักษณะ
อ๋อ ครับ
ทีนี้ส่วนพญานาคบางตัวนี่พญานาคบางตนนี้นี่เราก็จะเห็นเป็นอย่างพญานาคอยู่ในน้ำนี่นะ ทีนี้พญานาคอยู่ในน้ำนี่ ก็เห็นคือกันแหละ แต่ว่าเห็นแล้วบางทีเราก็กลัวมันไอ้นี่ <laughs> พญานาคตัวนั้นนี่เราไปเห็นมันมาจากแม่น้ำโขง
ครับ
มันหนีมาเนี่ย
ครับ
มันบอกว่าครอบครัวใหญ่มันอยู่แม่น้ำโขงแต่มันหนีมา มันมาอยู่น้ำตกปอยนะน้ำตกปอยน้ำตกแก่งโสภาอยู่
ตกคอย โสภา
พิษณุโลก มันจะมีน้ำตกเป็นชั้นเป็นชั้นนะ
ครับ
ช่วงนั้นหลวงพ่อนี่ก็ไปอาบน้ำ เขาเรียกไปสงน้ำอยู่ใกล้แม่น้ำนะแม่น้ำน้ำตกปอยมันเนี่ย แต่ทีนี้ไอเราไปตักน้ำอาก็ไอที่ว่ามันมีชานพักอะน้ำมันสะเทือน
ครับ
พอมันสะเทือนไปสะเทือนมาฟาดไหวพญานาคมันดันออกมาจากอีป่าไหนไม่รู้ พญานาคมันออกมาเลยนะ เวลามันพุ่งเนี่ยมันพุ่งน้ำมานี่น้ำไม่กับน้ำมันไม่เนี่ยไม่กับเพื่อนมันจะลอยจิ๊ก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 มา
ไม่กระเพื่อม ครับ
น้ำนี่จะนิ่งน้ำตกปล่อยมันจะไหลมาอย่างนี้แต่ว่ามันจะวิ่งทวนน้ำมานะ ไอเราก็มาเห็นอ้าว นี่มันเด็กนี่มันเงาะไอ้มันงอนงอนนี่หว่ามันงอนงอน
อ๋อ งอ
มันยาวตัวมันยาว
ครับ
เราก็บอกเฮ้ย นี่มันงูใหญ่นี่หว่ามันไม่โผล่มาถ้างูมันจะเลื่อยอย่างนี้
ครับ
แต่ถ้านาคนี่มันจะวิ่งอย่างนี้มันจะวิ่งตรงนะไอ้นี่
ตรง ตรง
มันจะไม่สายดุกดิกดุกดิกนะมันจะวิ่งตรงนะ
ครับ
หน้ามันก็จะเวบออกตึ๊บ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 
อ๋อ
มันจะมีงอน
ครับ
พอแต่เราเห็นอยู่แค่นั้นแหละกระโดดขึ้นบกเลย มาถูสบู่ข้างนอกเลย เราก็เลยเรียกพระอีกองค์หนึ่งเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น ทำไมนี่มันตัวอะไรเราเนี่ยมันน่าจะเป็นพญานาคมั้งนี่ พอแต่เรามาถูไอ้ที่ นี่มันตัวอะไรตรงนี้มันน่าจะเป็นพญานาคมั้ง พอแต่เรามาถูไอ้ที่มาถูสบู่ข้างนอกไอ้หาพญานาคมันขำเราเลย มันบอกว่าท่านแดงจะมากลัวผมทำไมเอาเนี่ย
อ๋อ
ผมมาทักทายท่าน มึงทักทายทำไมมึงไม่ทักทายเป็นคนมึงมาทักทายเป็นงูทำไมวะ
ครับ
ไอ้หานี่เดี๋ยวก็
หลวงปู่ วันผู้ก็จะบินกลับ
ได้ เดี๋ยวกูก็เอาไม้ตีหัวมึงซะเลยไอ้หานี่ มันก็ขำ มันก็เพิ่งเห็นเป็นตัวอย่างนี้แหละนอกนั่นจะเป็นแต่พวกกายทิพย์เป็นมนุษย์มาคุยกัน
ครับผม
หลวงพ่อเห็นด้วยตาเนื้อเลย
เห็นด้วยตาเนื้อนี่แหละ
เลยเชียงราย
แต่ว่าไอ้ที่ว่าพญานาคบอกหวยนี่ไอ้นั่นเป็นงู
อยู่เชียงรายอยู่
โอ้
แต่ว่าเราก็ต้องเชื่อนะเพราะมันให้หวยเราจริงๆ
อ่า
มันบอกหวยมันบอกโชคเราจริงๆ
อันนี้หนูใช้เคล็ดลับที่ว่าหลวงพ่อบอกให้ลูกศิษย์ให้เงินขอทานแล้วหนูพวกหนูจะมีโชคบ้างไหม <laughs> หรือกลับไป
รอบนี้
เราก็ตั้งจิตอธิษฐาน
รอบนี้
โลกนี้
ถ้าจิตอธิษฐานได้ใช่ไหมคะ
อธิษฐานคือไปอธิษฐานเนี่ยอธิษฐานครับทีนี้เวลาอธิษฐานแล้วก็ปฏิบัติตัวต่อสิ่งต่อเหล่านี้เนี่ย
ครับ
คือบางครั้ง ธรรมะเนี่ยมันอาจจะเขาบอกว่าบางทีมันสูงจน บางทีมันน่าเกลียดนะ
ครับ
ไม่ได้ เราจะต้องอยู่แบบธรรมดาแบบเดียงสาแบบสบายๆอยู่ยังไงให้เป็นที่รักของอมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนะเราก็ต้องอยู่อย่างนั้น ส่วนความรู้อะไรต่างๆเราก็เก็บความรู้เอาไว้ เก็บความรู้เก็บเอาไว้ใช้ตัวเอง
ครับ
ไปอวดไม่ได้
ประกาศหลาย
ได้เอา มาจะกี่คน
มากัน 6 คน
โอ้ดีแล้วสาธุ
7 คน
โอ้นี่อยากมาเที่ยวชมปราสาท
อยากมาเห็น
แล้วเราเห็นหรือยังแล้วดูกันหรือยัง
ดูแล้วค่ะเดินดูแล้วค่ะ
เดินดูทั่วแล้วครับ
โอ้ดีแล้ว เดี๋ยว ปีหน้ามาอีกก็ได้
ครับ
ปีหน้าไวๆนี่แหละ
นี่ไวๆเดือนหน้า
สัมพันธ์กันที่นี่คงได้กลับ
ได้ มาช่วยสร้าง มาเสริมบารมี คือมาช่วยสร้างสมบัติมหาจักรพรรดิว่ามันใหญ่ขนาดไหน
อย่างหลวงพ่อว่ามีเล็กๆน้อยๆก็มาช่วย
ได้ เพราะว่า อย่างการสร้างสิ่งเหล่านี้นี่ มันเป็นการ ส่วนหนึ่งก็คือมาเรียนรู้ความยิ่งใหญ่นะ
ครับ
แต่ไม่ใช่มาเรียนรู้บุญนะแต่มาเรียนรู้ความยิ่งใหญ่ เพราะว่าพวกวรมันเนี่ยเขาจะไม่มาพูดเรื่องบุญ บุญนี่ไม่พูดถึงกันหรอก
ครับ
แต่จะมาพูดกันแต่แค่แต่ว่า ทำไมถึงพระพุทธเจ้าถึงประทาน
ครับ
โอวาทแก่คนนี้ ทำไมถึงเลือกคนนี้เนี่ย
ครับ
เป็นเลิศ และก็เป็นผู้ที่เหนือภิกษุทั้งหลายอ่ะ แล้วท่านทำอะไรเอาไว้ภิกษุนี้บุคคลนี้ ทำไมไปเข้าตาพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยถึงเลือกได้
ครับ
ฉะนั้นความคิดของวรมันเนี่ยจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้มาก แล้วต่อจากนั้นก็ค้นหาความจริง
ครับ
พอค้นหาความจริงไปพอได้ค้นความจริงปั๊บ ก็ตั้งความปรารถนาเลยว่าข้าพเจ้าจะขอถึงซึ่งสิ่งนั้น กับพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง
ครับ
ต่อจากนั้นก็ได้บารมีแหละอีกคราวนี้ก็ได้บารมีทาน แต่การจะทานสิ่งเหล่านี้การจะทำสิ่งเหล่านี้ได้นี่ หนึ่ง อดทน
ครับ
ข้อที่สอง เป็นคนที่ไม่ทุกข์กับครอบครัว คือไม่ทุกข์ก็คือไม่เหงาแหละ
ครับ
อะไรพอฮักได้ก็ฮักอะไรพอปล่อยให้มันหลุดมือออกไปก็หลุดออกไปจะได้มาสร้างทานบารมีอย่างนี้
ครับ
อย่างที่เราสร้างอยู่อย่างนี้นี่แรกๆจริงๆเนี่ยฤาษีนี่ครูบาอาจารย์เขานี่ท่านจะเรียกลูกศิษย์ไปอบรมนะ ไอ้หนู คิดจะสร้างปราสาทหินให้ยิ่งใหญ่ใช่ไหมอย่างเงี้ยบอกว่าใช่ ให้ถือคติอยู่สองอย่างนะ อะไรละปู สู้ยังควายตายยังทาส
อืมยัง
ถ้ามึงถือคติข้อนี้ปั๊บมึงสร้างเสร็จ แต่ถ้ามึงไม่ถือคติธรรมสองข้อนี้ยังไงมึงก็สร้างไม่เสร็จ คือต้องสู้ยังควายและก็ต้องตายยังทาส ก็เลยเอาคำพูดอันนี้มาบอกลูกศิษย์ว่าเอ้ย คติธรรมของปู่เนี่ยท่านพ่ออินปัดเนี่ย บอกมาแล้วนะเว้ย ให้สู้ยังควายแล้วก็ตายยังทาส ที่คราวนี้เสร็จเลย
ครับ
แล้วถ้าเราเข้าถึงสองคำนี้แล้วเนี่ยหนึ่งไม่เหนื่อย
ครับ
ไม่ทุกข์ และก็ไม่สงสัย
ครับ
ไม่เหนื่อยไม่ทุกข์ไม่สงสัย ความสงสัยมันจะหายไปเองมัน ความเหนื่อยก็หายไปเองมันความทุกข์ก็หายไปเองมัน แต่ถ้าไม่สู้ยังควายไม่ตายยังทาสเนี่ย เขาบอกไว้ว่าเราก็จะเข้าไปสู่ระบบของคำว่า เอ๊ะ เรามาทำเพื่ออะไร แล้วทำไปทำไม แล้วถ้าทำจริงๆแล้วเนี่ยมันได้อะไร มันก็เลยกลายมาเป็นที่เขาก็เลยจะต้องกำจัดตัวนี้ออก